เหรียญในรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญเก่าโบราณ ที่ในปัจจุบัน ได้เลิก ผลิตและยกเลิกในการใช้ ซึ่งเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย เหรียญจะเป็นลักษณะของสีทองเหลือง ด้านหัว จะมีพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ด้านก้อยของเหรียญจะเป็นตราแผ่นดิน เหรียญห้าสิบสตางค์ตราแผ่นดิน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย จะมีด้วยกันทั้งหมด สองพิมพ์ คือพิมพ์อักษรเล็กและ พิมพ์อักษรหนา ซึ่งเหรียญที่มีราคา ก็จะเป็น พิมพ์อักษรเล็ก ลักษณะของ เหรียญก็จะมี ตัวเลข ที่มีระยะที่ห่าง ไม่ได้ชิดติดกัน ซึ่งพิมพ์อักษรบาง จะมีจุดสังเกต เราสามารถดูได้ที่พศ ตรงพอพาน ให้ปลายชฎา ชี้ตรง ปลายพอพานก็จะเป็นพิมพ์เล็ก และก็มีราคาสูง